สวัสดีค่ะทุกคน เพ่ยนะคะ วันนี้เพ่ยจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของภาวะท้องผูกค่ะ ภาวะท้องผูกเนี่ยเกิดได้ในทุกช่วงทุกวัยเลย แต่ก็มักจะเจอในผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย สาเหตุของการท้องผูกเนี่ยก็เกิดได้จากหลายสาเหตุ อาจจะเกิดจากการที่พฤติกรรมการกินของเราเอง เช่น การกินอาหารที่มีกากใยน้อย ดื่มน้ำน้อยนะ แล้วก็อาจจะเป็นจากการที่ใช้ยาบางประเภท ยาบางประเภททำให้ท้องผูกได้ เช่นยากลุ่มแก้ปวดธรรมดอ หรือยากลุ่มโรคมะเร็ง กลุ่มโรคอื่นๆ แล้วก็ภาวะโรค โรคลำไส้แปรปรวนก็ทำให้ท้องผูกได้เหมือนกัน เนาะ ในกลุ่มยาของอ่าที่ช่วยลดภาวะท้องผูกเนี่ยค่ะ ก็จะแบ่งเป็นประเภทประเภทไปนะ ช่วยในการเพิ่มปริมาณมวลของอุจจาระ อย่างเช่นกลุ่มของไฟเบอร์ กลุ่มของไฟเบอร์ก็จะเป็นลักษณะเป็นผง จริงๆก็จะมีหลายยี่ห้อ อาจะจะเป็นตัวยาก็จะเป็นในกลุ่มของอิสฟากูล่าฮาร์ด เป็นไฟเบอร์ที่ไม่ละลายน้ำอื่นๆ พวกกลุ่มเซลลูโลสก็ได้ กลุ่มพวกนี้เนี่ยทำให้อุจจาระมีมวลมากขึ้น พอมันมีมวลมากขึ้นก็กระตุ้นให้เกิดการบีบตัวของลำไส้ใหญ่ ทำให้อุจจาระออกมาได้ แต่กลุ่มพวกนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดภาวะท้องอืดได้ ก็อาจจะต้องกิน คนมันจะเป็นผงเนาะ ไม่ต้องรอให้ละลาย เพราะมันไม่ละลายอยู่แล้ว อ่า แล้วก็ดื่มแล้วก็ตามน้ำไปเลย แบบนั้นเยอะๆ ก็จะช่วยให้หายท้องผูกได้ แต่ระยะเวลาการรอคอยก็อาจจะประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน แต่ค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะ ตัวที่สองก็จะเป็นในกลุ่มของ ทำให้เกิดการกระตุ้นการเทน้ำเข้าในลำไส้ก็จะเป็นกลุ่มพวก อ่า แมกนีเซียม อันนี้ Milk of Magnesia แต่อาจจะมีหลายยี่ห้อเนาะ โอเค แล้วก็จะมีกลุ่มของแลคตูโลส กลุ่มแลคตูโลสเนี่ยจะเป็นกลุ่มของน้ำตาลที่ทำให้กระตุ้นให้เกิดการเทน้ำเข้าลำไส้ ส่วนของแมกนีเซียมเนี่ยก็จะเป็นพวกกลุ่มอิเล็กโทรไลต์ที่กระตุ้นให้เกิดการเทน้ำเข้าลำไส้เหมือนกัน อ่า ตัวแลคตูโลสเนี่ยค่อนข้างที่จะปลอดภัยค่ะ ใช้ได้ตั้งแต่เด็ก คนท้องก็ใช้ได้ แล้วก็คนกลุ่มที่มีภาวะโรคตับก็จะปลอดภัยใช้ได้เหมือนกัน อ่า ปริมาณในการกินก็อาจจะเยอะหน่อย ถ้าในเด็กเนี่ยก็จะประมาณ สิบห้า ซีซี ถ้าในในผู้ใหญ่เนี่ยก็จะกินอยู่ที่ สามสิบ ซีซี ตัวนี้จะหวานหวานข้นๆ เนาะ อ่า ระยะเวลารอคอยก็ประมาณ อ่า หนึ่งวัน โดยประมาณ ถ้า เอ็ม โอ เอ็ม หรือตัวกลุ่มแมกนีเซียม แมกนีเซียเนี่ยจะเร็วหน่อย จะออกฤทธิ์แรงกว่า กลุ่มพวกนี้รสชาติจะมิ้นมิ้นหน่อย หรืออาจจะมีผสมตามรสชาติแล้วแต่ ตัวนี้จะกินประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะก็จะประมาณ สิบห้า ซีซี อ่า ตัวนี้เนี่ยก็ อ่า ไม่ค่อยเหมาะกับคนที่เป็นโรคกลุ่มทางโรคหัวใจหรือโรคไต ถึงแม้ว่ามันจะไม่ค่อยเกิดการดูดซึมผ่านกระแสเลือดก็ตาม แต่ถ้าจะใช้แล้วเป็นคนไข้ที่มีโรคดังกล่าวเนี่ย แนะนำว่าให้ระมัดระวังหรือปรึกษาแพทย์ก่อนใช้ นะ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัยอยู่นะ กลุ่มที่สามก็จะเป็นกลุ่มช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการบีบตัวของลำไส้ ก็จะเป็นพวกกลุ่มมะขามแขก นี่พวกกลุ่มมะขามแขก เป็นพวกกลุ่มมะขามแขก หรือเป็นยาเลยก็จะเป็นพวกกลุ่มบิซาโคดิล พวกนี้เนี่ยจะกระตุ้นให้ลำไส้เนี่ยบีบตัวเยอะๆ ไล่อื้อออกมา ตัวพวกนี้หลายๆคนนะเข้าใจผิดนึกว่าจะเอาไปใช้ในการลดน้ำหนัก เพราะทำให้เกิดการขับถ่ายที่มาก เสียน้ำไปเยอะๆ แล้วน้ำหนักตัวจะลดลง บางคนเอาไปใช้ทางที่ผิดเอาไปใช้ลดน้ำหนักจริงๆไม่สามารถลดน้ำหนักได้ มันแค่ทำให้ลดมวลของอุจจาระลงไล่น้ำออกจากร่างกายทำให้น้ำหนักลงได้บ้างไอ้พวกนี้เนี่ยค่ะกลไกด้วยกลไกของมันทำให้เกิดการบีบไล่อุจจาระถูกไหม การกินตัวพวกนี้บ่อยๆอาจจะทำให้ลำไส้เราขี้เกียจได้ แล้วก็ต้องเพิ่มปริมาณ คือถ้าไม่กินก็จะไม่อื้อเองเลย อย่างเงี้ยก็อาจจะต้องเพิ่มปริมาณเรื่อยๆ พวกกลุ่มพวกนี้นานๆจำเป็นถึงจะใช้เนาะ อันนี้ระยะเวลาเราคอยก็จะไปอยู่ที่ประมาณหนึ่งคืนก็กินประมาณ ห้าถึงแปด ชั่วโมง ก็จะเริ่มรู้สึกปวดท้องเนาะ แล้วก็จะมีนอกเหนือจากนี้ก็จะเป็นพวกกลุ่มที่เป็นยาสวน ยาสอด ยาสวนทวาร จะมีเป็นแบบน้ำ อันนี้เป็นแบบน้ำ แล้วก็ตัวนี้เป็นแบบแท่งเทียน พวกนี้จะเร็วก็คือสวนไปที่ทวาร สวนไปที่ทวารประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีก็จะรู้สึกปวดมากแล้ว แล้วก็ไปขับถ่าย อาจจะต้องระวังหน่อยในกลุ่มคนไข้ที่เป็นริดสีดวง พวกนี้อาจจะไปเสียดโดนติ่งได้ก็ใช้อย่างระมัดระวังเนาะ แต่ไงก็ตามเนี่ยนอกเหนือจากการใช้ยาจริงๆแล้วอ่ะ การปรับพฤติกรรมของตัวเองก็เป็นสิ่งที่สำคัญ เช่น การเลือกกินอาหารที่มีกลุ่มกากใยมากขึ้น การออกกำลังกาย การออกกำลังกายอ่ะช่วยมากเลยในเรื่องของการกระตุ้นการเคลื่อนไหวของลำไส้ ทำให้อ่าการขับถ่ายดีขึ้นด้วย นอกจากนี้เรื่องความเครียดบางคนอ่ะเครียดมากก็ท้องผูกเหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องระวังเรื่องความเครียดด้วยเนาะ นอกเหนือจากนี้ก็จะดูเรื่องอ่ายาที่ใช้อยู่เป็นประจำหรือโรคประจำตัวของตัวเองมีผลหรือเปล่า การรับประทานน้ำที่มากเพียงพอแบบนั้นเนาะ โอเค ลองดูนะคะว่าอ่าตัวเองประสบปัญหาแบบนี้ไหม ถ้าจะใช้พวกกลุ่มยาเป็นทางเลือกก็ลองเลือกดูนะว่าตัวไหนเหมาะกับตัวเองหรือไปปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรก่อนใช้ยาก็จะดีมากเลย วันนี้ให้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย